วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น ด้วยกันใน PS4 เครื่องเดียวนะฮะ แบบ2คน มาเคิลแป๊บนึง พี่ขอเอาของไมเคิลออกก่อน มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ทุกคนเปิดจอยที่2แล้วก็มันถ้าท่านผู้ชมมองตรงมุมขวาดีๆนะฮะ ด้านล่าง เขาจะให้กด X ให้กด X ไปเลยฮะ แล้วระหว่างนี้ก็รอ แค่นี้ทีนี้เราก็เลยจะเล่นได้2 คนแล้ว
เดี๋ยวเอาแม่แป๊บนึง อะไรอะล็อกเกอร์ อะไรอะ อ๋อลืมไปได้นี่มา
โอ้โห จำให้
เดี๋ยว เปลี่ยน
หืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไมเคิลมูไม่สังเกตอะไรบ้างเหรอ ทุกปืน
เหมือนกันหมดเลย
นั่นดิ
เดี๋ยวเอาแม่แป๊บนึง
แป๊บเดียว นี่ฮะ ใครอยากจะซื้อหาอะไรก็ซื้อไปนะฮะผมไม่สน ไม่อยากซื้อด้วยซ้ำชิบหายเสียตังค์ฟรีเด็กเป็ด ตอนนี้ตังกูกับน้องกูเหลือแค่0เท่านั้น โอ้โหเต้นเข้าไป เต้นเข้าไปโอ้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 
เดี๋ยวเอาแม่แป๊บนึงนะ
แค่นั้นฮะ
เฮ้ย
สอนจบแล้ว สอนจบแล้วแค่นี้ก็ ลืมไปถ้าเกิดพวกเราเล่น2คนในเครื่องเดียวนะฮะเราจะเล่นได้แค่4ด่านเท่านั้น ด้วย ควอด แล้วก็ arena แล้วก็ arena ไม่เราเล่น arena นี้ไม่ได้นี่หว่าใช่ไหม จริงด้วยเราเล่น arena นี้ไม่ได้ไม่รู้ทำไมเล่นได้แค่ด้วยกับ squad หรืออาจจะเป็นเพราะเครื่องผมเอาล่ะแค่นี้บาย